จบวิว
เบิ่งใหม่ ให้ให้ให้กูออกก่อน
เฮ้ย
แล้วซื้อรักยังฮะ
บ่แม่นบ่แม่นแค่เขียวถึกอีกแล้วบ่วิว
นั่นคือรักอย่างเฮ้ยบ่ได้ใส่รัก
บริษัทรัก
ป้องเท่าไหร่
วิวป้าขอโทรศัพท์เนี่ย
มันก็บ่ออกรักคือกัน มันก็บ่ออกรักคือกัน
บ่
เลยอืม
เออ
แนวป่านเอื้อนอกได้
ทุกคนมาครัวนี่ค่ะมีแต่ตำถ้าได้มาครัวน้องหมิงนะตำทุกเทื่อเลย
แช่น้ำปลาแซ่บมันพี่น้องมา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 
ป้าเสียงแซ่บยังบ่ให้ว่า สบายดีทุกคนมื้อนี้ก็มาพบกันอีกแล้วเด้อมื้อนี้ มาในรูปแบบทำอาหารกินอาหารคือเก่ามื้อนี้ค่ะ เนื่องในโอกาส หลังปีใหม่ มาชวนน้องหมิงน้องเหมียวเฮ็ดปิ้งเป็ดกินทุกคน แล้วก็มีกุ้งแช่น้ำปลาจักสักสองจาน แล้วก็สิตำหมักหุ่งนำพอดีกินข้าวแลงซุ่มกันมื้อนี้ สบายดียามแลงๆเด้อทุกคน
ตำเลยบ่นี่เครื่องปรุงอยู่ในใดเจ๊
ตำโลดแหละ ตอนนี้กำลังจะจัดจานกำลังสิจัดจานกุ้ง กุ้งเฮากับส่ำนี้แหละทุกคน กินแบบพอดีแบบแซ่บๆหั้นนะบ่ได้เอาหลวงเอาหลายปานใดดอกเพราะว่ามีหลายอันอยู่
ไปซื้อหมากเล่นกับหมากเล่นเบิดซ้ำ
ใส่มะกอกเอาก็ได้ เอื้อยก็ว่าสิอั่นเอามาหาหาเบิ่งในตู้เย็นคือบ่มี
พ่อบ่
ผักหลายๆแหน่อยากแบบ อ้าว่าแท้ได้เห็นอันผักบัวหั้นนะก็จั่งคิดอยากตำบักหุ่งหั้นอยากกันม่วนม่วนกินหลายๆหั้นนะ
ยุบ เผ็ดบ่นี่
เออเผ็ดๆนัวๆเอื้อยซอ
อืม
ฮะเจนุ
บ่แม่นบ่วัด
โอ้เพิ่นเอิ้นไผคือว่าหมิงหมิงแม่นบ่
สาวทิพย์
เอ อ ทีบทีบบ่เพิ่นว่าค่ะ
เอานอนนะแสดงว่ามีแนวมาปั่นกันได้ค่ะเออเลยอืม
บ่ เออ
แนวปั่นเอื้อนอกได้
ทุกคนมาครัวนี่ค่ะมีแต่ตำถ้าได้มาครัวน้องหมิงนะตำทุกเทื่อเลย ตั้งแต่เฮ็ดคลิปมา
น่าสิบ่แม่นโคม
อุ้ย อ้าว
นอนอย่างนี้อ๋อมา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 
อะไร
เจ้าของเสียงนี่มาแล้วมานี่นะ
โอ้ยจนนั้นหัวแก้วมันบ่ได้เอาขออนุญาตนะ ว่องในจัน ขออนุญาตน้ำละลาย
ทุกคน เจ้าของต้นฉบับมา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 เฮ็ดใหม่เนาะ
อ๋อที่คักเลยเนาะ
เฮ็ดใหม่เนาะตุวัด
มันยังของท่านมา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 กินนั่นมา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 กินนั่นกุ้งของอัน อัน นักร้องเขานี่เสาแหล่บรรณานี่
เออมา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 
บ่าวอัน แช่น้ำปลาแซ่บแซ่บนะพี่น้องมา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 
ป้าเสียงแซ่บยังบ่ให้ว่า
ให้เวลาสองนาทีครึ่งเออ
เจ้าคือมาอันนั้นแท้
ใส่ซุปใส่เนาะ ใส่ลูก
มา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 
ใจรถ มีน้ำจิ้มมันด้วยจ้ะ
นี่
เอามา แซ่บได้
อืม
ชื่อว่า
เออ ขวดละสาวพัน เอามาเห็ดกินเมื่อปีใหม่หันดอกกอกมาเห็ด สิราดน้ำจิ้มไว้เลยทุกคน เอาขึ้นมาแบบนี้ค่ะ
เสียงมือค่ะบ่ได้อยากเสือปานใดได้บ่ให้เขตกุ้งแช่น้ำปลาค่ะ
เพิ่นว่าหันได้
ถ่ายส่งมาให้เพิ่นเบิ่งเนาะ
เออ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 
เฮาเพิ่นตัวซุมเฮาหลายนะเลยบ่อยากเสือซุมเฮาปานใดมิวเอ้ย
บอเอ อเพิ่นย่านสโตตัวเพิ่นคืน
อันที่ว่า ส่วนเอื้อยไปอัน เมื่อวานนี่น้ำกะ มามาบอกเฮาแต่งหน้าตั้งแต่เก้าโมง
เออ
เฮาก็แต่งเรียบร้อยเฮาก็เด้ แต่งแล้วแล้วเขามาพี่เด้อเพิ่นว่า
เออ
บัดเข้าไปนั่นน่ะซุเพิ่นนั้นยังมุนอยู่อยู่สองคนเพิ่นน่ะ ถ้าเราแต่งแล้วบ่แล้วมันมีแต่เป็นแนวนี้หลายเทื่อละเฮ็ดอันนี้นะ
เป็นแนวนั้นเนาะเพิ่นนี่ นี่ทุกคน เป็นตาแซ่บบ่ ป้าโถ พอดีได้สองจาน เดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้เสียงมือเบิ่งก่อน
โอ้ยเกือบ
เป็นสิบ่เชื่อเด้ ยันบินมาเลย
ปิ้งเป็ดก็สุกแล้ว น้ำตาลก็ไปนั่นแล้ว เอามาแล้ว
น้ำตาลกัน
เราก็เป็นเอกลักษณ์อีหลีเนาะมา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 
ไม้สิพริกนี่เมียว
แล้วแล้วนะ
ไม้อยากไปนั่งผู้แน่นะของมันต่าง
มันเบิดแล้วนะนี่อีฉันก็พอกินแล้วเนี่ยเออ นั่งหันแหละ ควันควัน
จบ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 
เจ้ามือนี่สิมาทันอยู่บ่เนาะ
ไอ้เจ็บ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  โอ้ยมันบ่มาดอกมันว่า
เอ้า
มันเมื่อย มันมีแต่ไป แต่เราเจ๊ นี่ก็ไปสวัสดีอีกหมอก็เลย
เสร็จแล้ว
มาเด้อทุกคนเอ้ยมากินนั่น ปิ้งเป็ด สุด
สุดอยู่หัน
เออ
ไอวิวเพิ่นมากแท้ได้แบบนี้ค่ะ
อืม
มาแพงเนี่ยอาม่าเนี่ยมะมาอาม่าเนี่ยมะ
สัตว์เลี้ยงเจมิงก็จะไปใส่มื้อนี้นะเจเอ้ย
นอน
นอนบ่
เมื่อยแฮง
อ่า <laughs> ไปสัตว์เลี้ยงอ่ะไปรีบปีใหม่หลายบ่จังเมื่อย
อืม
สบายดีปีใหม่ล่ะ
จังนอน
แม่นไผ
แมวเพิ่นหั่นแหละ
สัตว์เลี้ยงเป็นยังไง
เมื่อคืนนี้ ใส่กรอก
มาเด้อมาเด้อทุก
แม่นบ่
ปิ้งซี่เหลือสอง
คน
ว่ามันมีแมวหลายโตหลาย
แมวหรือหมาเออ
บ่แมวสีขาว
<laughs> อ้วนตัวอ้วนๆนะอ้วน
เป้าหมายเพื่อนแหละแมวนะ
แมวสีขาวมีหลายสามโตผู้ใด
ส่ง เปิดภาษาอังกฤษอยู่หาเราให้เจ้า
แมวสีขาวหางดำ
เออเออเอามาซะ
มันจะปั๊บรถแมวตัวเดียวนั่นแหละ แม่นบ่
น่าสิแม่นเอาอะ
นี
แมวเจบิงนะเพิ่นสิสมบูรณ์กว่าหมู่ดอก
่
อืม
มันอ้วนอยู่หั่นแหละเหมียวมันกินอยู่หั่นเลยอาหารรักมันฮะ
มันอ้วน
ช่วงนี้มันอ้วนน้ำนายมา ใส่ดองลูกสาวสุด อันน้อยคำคุณดองลูกสาวครับ
อืม
มันจะกระส่งมา นี่มัน
ฮะ
จวดได้ไหม
เหนียว
ตัวรถ
บ่อันนั้นเขาบ่ลวกบ่
จวดรถ บ่กินนั่นนี่ล่ะ ดีแล้ว
ว่าธรรมดา
บ่มี
จุน่อยก็
บ่มี
อืม
สิได้เอา
ไผ
เกือบ
น้ำอ่ะ
ซ้ำบ่มีไผซ้ำ
ความ อืม
ยวกแล้วยวกแล้วป้าตำบักหุ่งมื้อนี้สีสันเป็นตาแซ่บตาแซ่บเพราะว่าใส่มะกอก
ปลาเบียร์นี่
ซีมก่อน
ซานี่คือแซ่บใช่บ่ซานี่
ซาได้ซักเบียร์
เบียร์ เบียร์เย็น
โยบ่ได้ซีมเลยบ่เดี๋ยวนี้
ไปซีมเลยซีมเลยเด้
บ่
มันคือเด็ดแท้
ๆอืมเพิ่นเชื่อสีมือเพิ่นได้
ซบก็กินบ่ได้ปานใดแหละซบแตะข้างนึงเลยนะ
เฮาก็แตกคือกัน
มันเขียนบ่ได้บัญชีแบบนี้นะ ไม่ถูกจักหมอวิวเอาไปทางไหนแหละ
มา ลองคอก่อน
เหียงมัน
โอ้ยนี่แหละก็จังอยากตำบักหุ่งค่ะ กินแล้วติดใจตะกี้บ่เคยกินจักเทื่อ
ผักอันนี้
ผักบัวนี่บ่
สุด
บ่เคยเปิดใจกินจักเทื่อตอนมันดิบนะ มื้อนั้นลงไปอันดูดปลาหนองเสียงมือหนองปลาดุก แล้วกินเบิ่งป้าแซ่บกะแซ่บแท้ๆคือฮอดอยู่ หอมหอมอยู่อื้อ กินกับผักนี่ กินกับผักบัวนี่
เริ่มมาขอตำเจ้าข้าวบักบัวมากินกลับมา
มางับเอาเมียจังเลย
ฉันมีเลือดแปลงเพิ่นมาแต่โดนแล้วเพิ่นถามอยู่ว่า
อืม
เลือดแปลงก็มีแล้วว่าเพราะว่านะ
อืม
มือหู งับมา
เดี๋ยว
เสีย
ใครมา
ได้แต่ว่าอันน้ำตาลนะ
โอ้ยเขาจนกินแล้ว
เอ้า
ได้เลขนะ
เลขหยัง
อีกลาวได้ยังยัง
มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อปลูกปลูกพักเลยมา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 
ทุกกระเสืออยู่บ่บ่าสิเห็ดกุ้งใส่ปลา
บ่เสือ
เชื่อ
เสือ
ยังที่บ่เชื่อ
เขาเสือเขาไปตอนแรกเขาบ่เสือเลย
ลูกนอนแล้วบ่เชื่ออยู่แล้ว
เขาบ่เคยตัวเขาจะเสือแล้วไงเขาตัวเขา
แต่ว่าในสายในเฮาก็เบยตัวกันเสือ
ปกติ ไปซื้อเกียร์รถในสะพานอยู่สวรรค์ เอามีวัดเมืองสวรรค์นะ
รถเนี่ย
อีซูซุปีอันสองพัน
ไปเมืองสวรรค์
อยู่ใส่
เออเออ
มันเดือด
ระดับรถไอ้ก็ยังมีรถแล้วมันจะไปเหลือ
เขาบอกว่าอยู่บ้านต้องบอกเนาะอยู่บ้านต้อง
นั่นน่ะ
น่าน่ะบ้านต้องนี่นะ วันนี้เขาก็ว่ามีอยู่สวรรค์น่ะ ไปแล้วบ่มี
เออไป
ตัดเขาเซโน่กับบ่มี บ่ว่ากัน ปกติน่ะ งานนี้เขาก็สิมาก่อนหมู่หั่นแหละ แต่ว่าเสียที่แต่ว่าคันมาก่อนหมู่แล้วมันสิได้เฮ็ดเวียกนำเขา มาตอนเขากินโลดมันจังสบายบ่ต้องเฮ็ดหยังได้กินอย่างเดียว
เกือบเบิด
ก็บ่เป็นหยังก็ยังบ่ได้เฮ็ดเด้
อ่ะคือบ่ซับสาขา
มันมันเหลืออยู่ เกรงใจนี่นะมันเป็นตอน
เสียงมือ
เอ้ย
คือบ่เอาเบากบมาหาสามิงสาเมียวเนี่ยมื้อนี้ค่ะ เพิ่นอยู่ใส่เดี๋ยวนี้นะ
มันต้องได้จ้างมาได้นั่นน่ะ
ป้า
มีค่าโตใด
เอาแหละค่าโตแพงแท้บ่
โยดังละคุมือนี่
อ้า
วันคุณ
ตายระวังเด้อเหมียวเอ้ยจังหน่อยเราดังแล้วเราบ่เลือกเจ้าได้แบบนี้นะ
ดังแล้วเริ่มลืมเริ่มอย่างใดเห็นบ่ลืมชื่อสมิงนะเห็นบ่
จักซอบจักซอบเขาเพิ่นประเมินให้นะบ่ครบ
ประเมินให้ละหน้าเฮกตาร์กว่าแล้วเพิ่นประเมินให้เช้าสอบ
เพิ่นประเมินเองบ่เลือแนวใด
ประเมินเอง
โอ้
รวยวะ
รวยอย่างเดียว
ประเมินเองก็ได้เนาะ
สาวสอบ
มื้ออื่นนี่แหละว่าสิลงไปหาเพิ่นมื้ออื่นนี่
อยู่ในเฮ็ดนาเลยวะ
อยู่แบบ
อยู่ในเถียงเฝ้า
ใช้ชีวิตเลยแบบ
นอนเฝ้าเถียง
เอ้าเขาก็โน่นนั่นที่บ่ได้อยู่คนเดียว
ฟ้ามันละคักแท้อยู่ในหันหาเถียงคน
สมพ่อจะงันกบน้องปลาดุกเนาะ
พี่น้องทุ่งสะแบงเฮาเนี่ยก็อยู่หันกันประมาณสี่ห้าครอบครัว
คักได้บรรยากาศดีลงไปหา
แต่ว่าเดี๋ยวนี้มื้อนี้น่ะบ่อยากพักปานใดมื้อนี้
ลม
รายงานมาแหละบ่อยากพักมื้อนี้
หนาว
หนาวแฮง
หนาวบ่
เออ
เว้ย
โอ้ยหาเสื้อแขนยาวหาเสื้อแขนยาว
ว้าบ่แม่นอยู่มีบ่
ตาตาขนาดบ้าน
เอาแม่นี่บ่ว่าดีๆเบิ่ง
จบดี
เจ้า
เฮ้ย
แล้วชื่อรักยังฮะ
บ่แม่นอันนี้บ่แม่นที่เขียวถึงอีกว่าวิว
ป้องเท่าไหร่
บ่ออกรักคือกัน มันก็บ่ออกรักคือกัน ถึกมันก็บ่ออกรักคือกัน
รักอย่างเจ๊
รักหก
รักหก
เลขหาม
ไม่ได้ด้วยแล้วก็
ให้ตัวหนึ่งเลย
เดี๋ยวว่า
รักเก็บ
บ่แม่น
ก็ดีใจแท้ดีใจว่าถึงสองพันกีบทุกคน
เจ้าว่าเลขยังก่อน
สามหก
โอ้ไม่แล้ว
แล้วแล้ว
สิบพันพุนตี
ถ้าถึงแล้ว
พัน
นี่หกสองหกนะจ๊ะ
โทรศัพท์คอยมาเลยเจ๊ที่
เมื่อวันที่สองมังกรสองพันหก
ค่าเป็ดเขาก็ยัง
เศร้าหกก็ออกเลขเศร้าหกนนสู
สองพันอ่า
อืม
สอง
พลาด
หก
พลาดแหละ มันไผบ่ซื้อเลขสักหกนะพลาด ข่อยนี่บ่พลาด
ถึงสองพัน
เออ
บ่ก็ถือคือกัน
สองพันได้
สองลังเลยสู
ซื้อไป
เกือบแสนแล้วล่ะ
สาวพัน
โอ้ยเกือบแสน
เลขไทยน
เลขไทยกับ
จักซื้อ
เอาเมียวไปใส่แล้ว
ซื้อมาเอาบ่
อืมอืม
กินข้าวซุ่มแซวกัน ย้อนหลังปีใหม่ อยู่เฮือนน้องมิง มามาเฮือนเพิ่นดุดุมื้อนี้เพิ่นกระทึกเลขซะทุกคนเลยเฮงขนาดเฮงตอนหับปีใหม่ขนาดกะสำหรับคลิปนี้ก็สิขอฝากไว้สำนี้ก่อนเด้อคลิปหน้าพอกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามซ่องมิวมิวสาวคำม่วนนะเด้อขอขอบใจ บ๊ายบาย
ที่ฮอดร้อยซับสไครต์เด้
เอ อ
ฝากในเด้อพี่น้องเด้อกดให้มันฮอดในเด้อร้อยเด้อโอ้ยมักใจเด้